วันพระที่ผ่านมาเดินทางไปทำบุญที่วัดพังม่วงสุพรรณบุรี
รายชื่อใครอะ
แล้วก็มีจุดที่สวยมากเลยนะ ครั้งแรกที่เดินทางมาที่นี่ คนเยอะมากเลยวันที่ไป เหมือนเป็นคนที่เห็นพญานาคแล้วสะดุดตามากๆเลย โอ้ เยอะมาก จริงๆนะ และสถานที่ก็จะมีอุโบสถดอกบัวสวยมากๆเลยเจกันนะ มีพระประธานอยู่ในอุโบสถ เพื่อกราบไหว้ขอพร มีจุดไหว้พระเยอะมากๆเลย คนมาเยอะมากนะ นี่ก็มีการขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดพังม่วงจังหวัดสุพรรณบุรี ก็มีพระประธานสถานที่องค์พญานาคตรงนี้สวยนะ คือจริงๆสวยจริงแบบเหมือนหลายจุดมาก เขาทำจัดสวนสวยเลยอ่ะหลายจุดมากเลย เดินทางมาจากจังหวัดพิจิตรเพื่อมาทำบุญจุดนี้เห็นเขารีวิวลง TikTok เยอะมากๆเลย ก็เลยอยากจะเดินทางมากราบไหว้ขอพร เดินทางไปตอนตี 5จากจังหวัดพิจิตรไปถึงนู่น ถวายทันเพลนะ 3 วัด ไปทั้งหมด 4 วัด เนี่ยดูสิ แบบสวยจริงอ่ะนะ เพื่อนๆมีโอกาสไปเที่ยวกัน หรือว่าพาครอบครัวไปเที่ยวกันที่จังหวัดสุพรรณบุรี แต่บอกเลยอลังการคนเยอะมากๆเลยนะ เป็นคนชอบเดินทางสายทำบุญไปหลายจังหวัดมากๆเลย ยังไม่เคยได้ขึ้นทางทิศอีสาน เพราะอีสานก็สวยมาก แต่ยังไม่มีโอกาสได้ไปจุดนั้นเลย เพราะว่ามันต้องหยุดงานที่บ้าน ถ้าไปก็ต้องหยุดหลายวันขึ้นถึงจะได้มีโอกาสไป วันนี้ไปแล้วก็รีบกลับ 1 วันเลย ประมาณเดินทางไปตี 5กลับมาถึงจังหวัดพิจิตร 5 โมงเย็นเลยวันนั้นก็จะมีนำผลไม้ถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณ ดอกกุหลาบ แล้วก็ชุดไหว้ แล้วก็ร่วมทำบุญที่นี่ไปด้วย สถานที่กราบไหว้บูชา จริงๆไม่ได้ถ่ายติดคนแต่คนเยอะจริง ที่นี่ก็คนเยอะมาก มาไม่ขาดสายเลยอ่ะคนเยอะมาก เขาต้องมูแล้วปังจริง แต่ไม่งั้นคนไม่มา คนมาเยอะจริง สถานที่นี้คือเยอะที่สุดเลย เขาวันนั้นเป็นวันแม่ด้วยที่ไปคือ 12 สิงหาคม เป็นวันหยุดด้วย คือรถเต็มลานเลยอ่ะอันเนี้ยดอกบัวรู้สึกชอบนะ แล้วใจกันเขาสูงใหญ่มาก คือสวยนี่ก็จะมาผูกขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณณจุดนี้ จุดสถานที่แห่งนี้ก็จะมีการขอพรมีน้ำมนต์ด้วยนะคนนู้นไปเอาน้ำมนต์อยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นดอกบัวนะ อาจจะถ่ายวนไปวนมาหน่อย เหมือนเราก็อยากจะให้ภาพมันเป็นความทรงจำเก็บไว้ทุกจุดเลย อันนี้ก็นำใบสีมาถวายพญานาคที่ตรงสถานที่ทางเข้าที่เข้ามาแล้วก็สถานที่อุโบสถนะคนเยอะจริงๆ คนเยอะมากเลย ตรงไหนที่เขามูกันเยอะๆ ตรงนั้นแหละเทวดาเยอะเลยขอพรอะไรก็จะสำเร็จแล้วก็จะปัง มากๆเลยนะจุดนี้นะ ดูแล้วแบบ เออ มันสวยอะ แบบเราก็ไปมาทั่วสารทิศ เราก็เจอวัดมาเยอะมากเลย แต่ละสถานที่แต่ละจุด แต่ตรงนี้เขาเหมือนเขียวตลอด แล้วก็ชุ่มมากๆเลย ดูแล้วมันก็สวยมากจริงๆนะ นี่ก็เอามาส่งมาให้ดู ไม่รู้ใครจะฟังเสียงฉันจบไหม เสียงก็ไม่ได้เพราะอะไรเนาะ